หน้าเราอย่างนี้แหละ แล้วก็นี่ไงผิวใสๆด้วยสบู่ ต้องล้างให้สะอาดนะแต่งหน้าอย่างนี้นะแต่มันจะไม่ค่อยเน้นพวกแป้งเยอะยังไม่ได้ล็อก เครื่องสำอางเลยอะ จะเปิดเอาที่ล็อกเครื่องสำอางไงวะเนี่ย เอาอย่างนี้ จะเอาล็อกแบบไหนหรือจะเอาล็อกแบบ มันก็แมทดีแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นเอาเติมแบบหน้าแบบฉ่ำโกฉ่ำวาวเนาะ อุ้ย อันนี้เพิ่ม อะไรนะเพิ่มความสดชื่นแล้วก็ ทำให้หน้าเราไม่แมทเกินตอนแรกหน้าเราเหมือนแมท แต่ไม่บอกยี่ห้อ หูสดชื่นเวอร์ ทำให้หน้าเราไม่แมทด้วยนะคะล็อกเครื่องสำอางด้วย ปากของอยู่ก็สวยนะปากคล้ายๆกัน สวัสดีค่ะเห็นไหมดู ก็พอแต่งได้อยู่ พร้อมแล้ว หรือจะออกงานเบาๆงานแบบ ไปทำงานทุกวันแต่งแบบนี้ก็ได้นะ ง่ายเลยเห็นไหม จบ ครบจบ ว้าว ดูผิวจริงเหมือนเราใช้ผิวแบบให้มัน อะไรนะผิวออกแบบ ฉ่ำวาว เนี่ยตัวที่ล็อกเมื่อกี้เนี่ยมันจะช่วยความฉ่ำวาว จิ้มมาค่ะจิ้มมาจิ้มมาจิ้มมาแต่3 ทุ่มจะลงไลฟ์ผู้ใดว่าอย่างเบ้ามา ผู้ใดมีอย่างเบ้ากันเบ้ามา แต่งหน้าแล้วเหรอดิ พร้อมไปแล้วนะ พร้อมไปแล้วนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ หนักแน่นอนค่ะ ดูเล็บหน้าเล็บผมเขาแล้วเซ็กซี่สุดๆโอ้ ก็สูนหวังตั้งอันนี้ก็เสือ ทุลักทุเลอยู่ในห้องนอนเพราะข้างนอกเขาใช้พื้นที่แต่งหน้า แม่เราฟังข่าวดี แต่เราถาฟังเอาค่ะข่อยกับบ่ฮู้กันว่ามันที่เป็นอาการใด เขาก็บ่ได้มาอีหยังได้ล่ะ เขาก็บ่ได้วางใดเด้ มันจะข่าวดีหรือข่าวหยังนี่ ไม่เห็นผู้ใดวายหยังเลย เอาจริงพูดเรื่องจริง ไม่รู้จะดีหรือจะอะไรนะ แล้วก็ฟังทั้งสองข้างนั่นแหละอย่าไปฟังความข้างเดียว ฟังข้างนี้มากก็ไม่ได้ฟังนั้นมากก็ไม่ได้ ศีลมันต้องเสมอกันแหละมันถึงมาเจอกัน ถ้ามันเจอกันแล้วมันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เท่านั้นแหละ มันไม่ใช่ความสุขของกันแล้วกันแล้วก็อย่าไปยื้อเขาเด้อทุกคน จะบอกให้ ต้องดูว่าความสุขของเขามันอยู่คือกันและกันไหมให้เขามาคุยกันก่อน บอกได้สักนี้เด้อ ถ้าเขาไม่เป็นความสุขของกันและกันแล้วพวกเราก็อย่าไปทำให้มันเกิดทุกข์มากขึ้น เท่านั้นละคอยบอกตรงนี้ ถ้าเขาเป็นความสุขของกันและกันอยู่อ่ะ เขาก็จะเข้ามาเคลียร์กันดีๆแล้วก็ ตกลงกันไปต่อแต่ถ้ามันไม่เป็นความสุขของกันและกันมันก็ไม่ได้ ต่างคนต่างอยู่แล้วฉันรู้สึกอึดอัดฉันก็รู้สึกอึดอัดเนี่ยก็ปล่อยเข้าไปนะคะ อีหลี มันคือเฮานี่แหละบังคับใจกันไม่ได้ได้ว่าไม่เป็นความสุขของกันและกันแล้วแหม ฉันไม่ได้รักเธอแล้วหรือว่าฉันรักเธออยู่แต่ว่าฉันอยู่กับเธอแล้วฉันไม่เป็นตัวของตัวเอง ฉันอยู่กับเธอแล้วฉันโดนเธอบังคับเรื่องนี้เรื่องนี้มันก็ไม่ไหวสำหรับคนบางคนนะ ฉันอยู่กับเธอแล้วฉันรู้สึกฉันต้องปรับอะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ก็ปล่อย แต่ฉันอยู่กับเธอแล้วฉันยังอยากปรับฉันยังอยากอยู่ต่อ หรือเธอก็ปรับหาฉันหน่อยสิเธอก็อย่าเป็นแบบนี้แบบนี้ มันก็เข้ากันได้แค่นั้นน่ะจริงนะคะอันนี้บอกตรงๆนะทุกคนที่อยากรู้เรื่องของเขานะ แต่ถ้าเขาอยู่แล้วว่าเออเธอต้องปรับฉันสิ เธอต้องทำเหมือนฉันสิ มันก็ตีกันอยู่ดีค่ะมันก็เลิกกันอยู่ดีไปไม่ไหวหรอก นะ ตอนนี้ห่างกันตอนนี้ยังจะดีกว่าตอนที่ไปมีลูกมีเต้าแล้วสงสารเด็ก อย่าให้มันลึกซึ้งเกินกว่านี้ นะทุกคนก็เป็นค่ะ คู่อ่ะมันต้องคนละครึ่งถ้าเขาคุยกันแล้วเขาไม่ครึ่งกัน ก็รอวันเขามาคุยกันเขาก็รอคุยกันอยู่ อีกคนน่าจะติดงานอยู่ เขาก็รออยู่ ก็รอคุยทั้งวันนะ สวยแล้วแต่งตัวได้จ้า ใดๆก็จิ้มกาแฟค่ะจิ้มมาค่ะ จิ้มมาค่ะ นะแม่อุ้มพูดแค่นี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ ดูว่าพยายามเขาจะพยายามเคลียร์กันไหมพยายามเข้าหากันไหม ก็ดูที่ว่า เฮ้ยฉันอยู่อย่างนี้ฉันไม่เคลียร์กับเธอฉันก็มีความสุขดี ฉันไม่ต้องพูดอะไรกับเธอมากฉันเบื่อเธอว่ะอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะบางทีเข้ามาแล้วมันจะเป็นแบบไหนอีกอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อ ก็ปล่อยแล้ว ก็ให้เขาออกมา พูดเองทีเนี้ยแต่ต้องไม่ถามกันให้เขาได้คุยกันก่อนเด้อยังไม่ได้คุย ก็จะด้วยหน้าที่การงานนั่นแหละอาจจะมาไม่ได้อะไรเงี้ย ขอบคุณนะคะปังปังเฮงสาธุสาธุ ก็ทำงานมันปกติ ในวันที่มันมีความรักแล้วมันทุกข์ก็ไม่ ก็พิจารณาเอาวันที่ไม่มีก็ไม่เห็นจะทุกข์อะไรเงี้ยแค่นั้นน่ะ นะ แบบเอาไปเป็นเรื่องให้มันมากมาย ถ้ามันมีแล้วมันทุกข์ ก็ควรทำยังไงอะ ถ้ามีแล้วสุข ก็ดีไปเราก็สุขได้ นี่แล้วมาพาคนอื่นทุกข์ทั้งบ้านทั้งเมืองนะไม่ใช่นะ ก็เลิกทุกข์กันไป เราก็อย่าไปเป็นทุกข์กับเขาเอาตัวเราดีกว่า ข่อยทะเลาะกับผัวข่อยก็ทุกข์อยู่ คือว่าละแต่ว่าข่อยจะ ไม่ได้เงืดไผ ผัวข่อยกับว่านั่นแหละก็ปรับกันหา ปรับหากันเท่านั้นแหละค่ะ แค่นั้น บุยฉีดน้ำหอมสะบัดสะบัดไปเลย มันมีแค่นี้จริงๆอ่ะ จิ้ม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 เลยไปแต่งตัวได้แล้วแม่ แต่งตัวอีหยัง 3 ทุ่มครึ่งเลยแต่งตัวยังอยากสูบบุบบับบุบบับบุบ จิ้มมาหันจิ้มมาหัน จิ้มกาแฟจิ้มมา จิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรด <laughs> กาแฟเด้อสบู่เด้อ แค่นั้นแหละ ทีนี้ อันนี้มันคืออะไรรู้ไหม มันคือ กระเป๋าเก็บเครื่องสำอาง เก็บก่อนนะ เราเก็บเครื่องสำอางก่อน นี่ เอาออกมาอลังการเวอร์บ้าง เนี่ย <laughs> เล่นกระเป๋าเครื่องสำอางพี่น้อง มีอะไรอีก โอเคแล้วไหม โอเคแล้ว เก็บ รูดค่ะทีนี้ <laughs> จิ้มมาได้เลยค่ะจิ้มมาได้เลย เดี๋ยวจะ ครึ่งเหลือก็ลงไลฟ์แล้วค่ะอยู่ไม่นานหรอกแต่งตัวเสร็จแล้ว นะก็รอเขาแต่งตัวเสร็จหรือเราจะคุยกันไปเรื่อยๆเสร็จแล้วนะเราคุยกันไปได้เรื่อยได้เลยนะ 3 ทุ่มถึงจะเป็นแต่งตัว เก็บของแล้ว สูก็จะตีร่างกายลงไหล อันนี้เราต้องใช้สมาธิในการไลฟ์สด เพราะเราไลฟ์อยู่ที่ที่นอนเตียงนอนมันไม่มีที่วาง อย่าให้ได้เอาอันนั้นลงมาว่างอลังการล้านแปดเถอะเว้ยเอา พี่น้องบ่ปิดน้ำหอม จิ้มเผื่อคน ข้างได้นะ เมื่อคืนวาง อะไรนะจิ้มสบู่ เอาเหรอ ให้ดูอีหลานะคะเขาแต่งหน้าอยู่ข้างนอก ขอฟังเพลง แต่งหน้า อย่าดูเขาถอดถ้าดูไล่เขาเด้อ ถ้าดูมือแรงให้ดูเที่ยเดียว อย่าดูเขาเลย ดูค่อยไปก่อนแล้วค่อยไปดูเขาทีเดียวปึ้งเลยโอเคไหม ไปดูเขาทีเดียวปึ้งเลย ขอบคุณค่ะ นี่บ้านฟ้าก็ไหลอยู่เนี่ย ยอดไหลตลอดเลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแม่บางคนแม่บางคนจิ้มที่นี่ไม่เป็นก็ไปบ้านนู่นเลยค่ะ YKK สำหรับตัวแทนนะคะสบู่ตัวแทนยกลัง มีโปรยกลังให้แล้วนะคะ16ใบเทา16ใบเทาก็คือ240ก้อนน่ะ ใส่จังไหน240ก้อนไปเสียไปใส่เองแต่ได้ 7-8 ปีพอเด้คนเดียวเนี่ย แต่ถ้า พารานี้คือคุณมา ปล่อยก้อนละ190เท่ากับหน้าก้อนอย่างนี้ปกติแล้ว1ก้อนเราก็ปล่อย190อยู่แล้ว เราเพิ่งมาจัดโปรนะคะ ก็คือ คุณจ่ายมาพาราแค่16ใบเทาคุณได้46ใบเทาคืนไปอ่ะในลังนั้นอ่ะ สุดยอดไหม เอาไปวางได้เลยวางไปเรื่อยๆใจเย็นๆรับรองหมด เพราะว่า แฟนๆอุ้มรักเริ่มรู้จักสบู่อุ้มรักมากเพิ่มมากขึ้นคือใช้ดีหน้าเนียนหน้าใสแต่งหน้าง่ายเห็นไหม สิวขึ้นก็หายแล้ว สิวขึ้นเมื่อวานตรงนี้หายแล้ว แป๊บเดียว พอจะดอมาสิวขึ้นก็หายแล้ว ได้ไหม พอไปเจอหนูรถได้หรือยัง พอไปไฟกับหนูรถได้หรือยัง แต่งหน้าไปไฟนะเนี่ย เอาจริงๆขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าไม่อุ้มด้วยแต่งหน้าไปไฟกับหนูรถนะ ได้ข่าวว่าเวที exclusive ศิลปินมาก ได้จับได้บ่ายบักคักแล้วรถเอ้ยจับนักร้องไส้ไปเลยรถมา skinship นักร้องอะไรชาย เจอได้แล้วค่ะ skinship นักร้องได้เลยนะคะนักร้องอะไรชาย เพราะว่าเวทีต่ำมากเลยเวที พรุ่งนี้น้องมีงาน ตอนเย็นค่ะอยู่ที่ไบเทคนะคะ6 โมงเย็นถึง1 ทุ่ม แล้วก็งานที่สองขึ้น6 ทุ่มนะคะบ้านรหัสน้ำ งานที่สองขึ้น6 ทุ่มเด้อเบื้องที่สองงานเด้อ แต่สิคอยมีมาแหละตีงานเพราะว่ามันได้วางไว้ภาพยนตร์แล้วเพิ่นบ่เอาคิว ก็เลยวางยาวนักดนตรีตื่นเต้นกันว่าซั่นโดนๆออกงานเตียว แม้แต่นักร้องก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ ไปเจอกันนะคะรู้สึกว่าออกล่าสุดวันไหนวะ เดือนเนี้ย ล่าสุดวันไหนอ่ะ วันที่10เท่าไหร่ วันที่10อยู่เกียงไก่ฮะล่ะ9กับ10ช่วงต้นเดือนแล้วก็มาว่างยาวๆเลย ว่างยาวครับ ว่าไม่ได้พองานอีก เตะหัวป่ะพี่น้อง สวัสดีน้องมุกค่ะเจอกันนะหนูรถ บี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 มา มันได้ exclusive นะนั่นเนี่ย อันนี้เขาตำแล้วยางแม้นักร้องลงไป ว้ายขาจับทบายนักร้องหญิงไม่ค่ะชายค่ะ แล้วตื่นเต้นครับแมนโดดเลย มันโดดแต่วันที่10นะโอ้ย สมบัติล้นดีแหละมา ไปมา บีมาเจอแม่เลยไอบียุ่ใส่ในยุ่งเทพว่าแต่ไหน พรุ่งนี้บ้านรหัสน้ำนะคะงานแรกอยู่ไบเทค บางนางานอย่างก็แล้ว ขึ้น6 โมงถึง1 ทุ่ม เต็มวงนะคะ ฟูลแบนทั้งสองงาน มาเด้อมาเด้อ อันนี้แบบเวที exclusive มาก นักร้องเงาเล่นไงก่อนเดินยังไงก่อน ขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าแม่อุ้มด้วยนะคะ มาเจอกันมาเจอกันเร็วมามวนจ่อยน้ำข่อย แม่อุ้มก็ไม่ทำอะไรหรอกก็จะลงไปไลฟ์สด ขอบคุณน้องบีบีคนสวยของแม่ บีบีคนสวยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ยายจะแต่งหน้ายุ่งบอข่อยใส่แอปแล้วมันนี่พอดีข่อยมาฝนนะ ข่อยมาว่างกรอบหน้าข่อยเมื่อกี้ มาคอนทุกคอนตัวอย่างทำตาเฮ็ด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีคนเราต้องยิ้มบ่อยๆสดใสรื่นเริงคิดบวกให้มากไว้สิ่งที่มันเป็นลบๆเราก็คิดให้มันมาบวกขึ้น มันจะได้ไม่ ทำให้เราแก่เร็ว กาแฟอุ้มรักก็ทำให้เราจ่อยลงแล้วมันก็ ทำให้เรามั่นใจขึ้น นะคะจิ้มมาได้เลยสบู่ก็น่าใส่เดี๋ยวทักหา หัดจิ้มหัดสร้างพี่ย่องสิได้มวนในโลก ของ TikTok เพราะว่ามัน flash sale แต่ละอย่างแต่ละสินค้าแต่ละตัวนะมันสนุกจะตายเวลามัน flash sale ช่วง สิ้นเดือนน่ะ ถูกต้องที่สุดค่ะคิดบวกเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้แม่อุ้มมัน เครียดไหมเครียดนะหลายเรื่อง แต่ว่าพยายามมาคิดบวกว่า <laughs> ขายกาแฟไปไม่มูเบาอยู่ได้ล่ะ ได้ขายไม่ได้ขายขายค่ะขายอย่างเดียวตั้งตะกร้าไว้จิ้มได้เลย จัดโปรมาแล้วจิ้มได้เลยทุกคนอย่าไปเครียด ใครอยากเป็นตัวแทน เรียกตะกร้าได้เลยค่ะเข้าไป TikTok Shop คุณไปเจอตะกร้าคุณสมัคร อะไรนะต้องถามนกอะถามนก รู้สึกว่าเขาสมัครกันได้เยอะนะเมย์ก็สมัครกันแล้วพวกที่ไลฟ์สดได้อะ เรียกตะกร้าได้เลยนะ มีรายได้นะคะแม่อุ้มนั่งอยู่คือแบบ อย่างเงี้ย มันตะกร้า CEO เนาะก็ไม่ได้เล่าให้ฟังแต่ว่าถ้าตะกร้าตัวแทนน่ะ เราทำยอดได้อะ มันก็ได้ของเราเขาแบ่งสรรปันส่วนอยู่แล้ว ไม่ต้องไปดูพารา ดูที่ว่าเขาแบ่งมาคือที่ราคาพาราเราตั้งไว้อยู่แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะตามส่วนของคุณเลย ใครจะขึ้นไลฟ์ก็ดีกว่าไลฟ์เล่นๆปักตะกร้าได้มีรายได้ด้วยนะคะ นะสมัครตัวแทนใน TikTok ได้เลยใครจะเป็นหรือหน้าคลิป ใครทำคลิปเอาตะกร้าไปปักได้ ใครมีหน้าร้านอยากได้กาแฟไปลงอยากได้สบู่ไปลงสบู่ทักที่บ้าน YKK กาแฟก็ทักที่บ้าน YKK อยากเป็นตัวแทน หรือทักหาแม่อุ้มได้เลยอยากเป็นตัวแทน ทำยังไงดีอ่ะ แม่นบ่ล่ะ ก็ต้องทักมานะสามารถไปวางได้เลยแล้วเปิดพารานี้ได้เลยหรือจะเปิดเท่ากับ เวลาเอ๊ะแม่อุ้มขึ้นไลฟ์หน้าตะกร้าแม่อุ้มเป็นยังไง เปิดแถวบ้านเราอ่ะมันเปิดได้เลยเปิด290ได้ตลอด นี่ยังเปิด290ต่อหนึ่งได้เลย ไม่ต้องพารา290ได้2อย่างนี้ไม่ต้องก็ได้อยู่ที่บ้านเราอ่ะ เปิดหรือเปิด2 200เลยก็ได้มันต้องมาดูพาราตัวแทนก่อนนะคะว่าเป็นยังไงต้องมาคุยกันก่อน แล้วสามารถเปิดตามสบายได้เลยเปิดไปอั้นอยู่ที่390พาราที่ตั้งไว้คือ390อยู่แล้ว ปกติมันต้องเนี่ยพารานี้มันถึงจะ work ตอนนี้เราต้องการแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกาแฟอุ้มรักสบู่อุ้มรักเราก็เลยจำเป็นต้องตอนนี้จัดโปรถือว่าจุกมากในแต่ละตะกร้า จังจิ้มได้เลย